ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้ามาในตอนที่ 2 ครับของรายการ Most Exclusive และเรายังอยู่กับนวัตกรรมที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ นั่นก็คือกังหันน้ำขนาดนาโนที่มีชื่อว่า N-Hi4 56 นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่จะมาช่วยสร้างความเจริญให้กับหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมไปถึงชุมชนเมืองด้วยนะครับที่ต้องการจะมีกระแสไฟฟ้าใช้ ซึ่งก็เชื่อนะครับว่าเวลามีกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆ เกิดขึ้น สิ่งดีๆ ก็จะตามมาในภายหลังอย่างแน่นอนนะครับ และในตอนนี้เราก็ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับกับดร.พสิทธิ์สุวรรณพิงคารพร้อมด้วยน้องๆนักศึกษานะครับจากสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมทรพระนคร สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานนะฮะได้เห็นหน้าค่าตา
ครับผม ครับผม ครับผม
เป็นทีมงานที่ช่วยกันคิดค้นพัฒนา
ครับ
สำหรับกังหันน้ำขนาดนาโน ที่เราจะคุยกันแล้วก็สาธิตในช่วงเวลานี้
ครับ
นะฮะกลับมาในตอนที่ 2 นี้เผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่พลาดไม่ได้ชมในตอนแรก เดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงคุณสมบัติแล้วก็จุดเด่นของกังหันน้ำตัวนี้สักนิดหนึ่งให้อาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมกังหันน้ำ N-High Fall 56 ตัวนี้นะครับกังหันน้ำนาโนตัวนี้นะครับก็คือมีขนาดเบานะครับติดตั้งง่ายเราใช้คอนเซปต์ว่า
ครับ
just put and plug คือแค่วางแล้วเสียบใช้งานนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ครับผม
นะฮะคอนเซปต์การใช้งาน just put and plug
And ใช่ครับผม
วางแล้วก็เสียบได้เลย
วางแล้วก็เสียบใช้ได้เลยครับน้ำหนักของชิ้นงานแต่ละชิ้นอยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับก็คือผู้หญิงสามารถใช้งานได้ติดตั้งง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ได้กับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะครับคลองส่งน้ำหรืออาคารสูงนะครับผมสามารถประยุกต์ใช้งานได้ครับ
ฮะ ครับ ครับอันนี้เป็นเครื่องที่ใช้งานจริง
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมส่วนอันนี้เป็นการจำลอง
จำลองระบบน้ำ
นะฮะจำลองระบบการทำงานนะฮะอันนี้สมมุติว่าเป็นแหล่งต้นน้ำ
ครับผม
อาจจะเป็นแบบว่านะฮะน้ำตกก็ได้
ครับ
นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นคลองส่งน้ำเราไปถึงเขื่อนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ที่มีกระแสน้ำไหลผ่านอันนี้ก็จะเป็นการต่ออะไรทั้งหมดเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึงนะฮะว่าตัวนี้มีชิ้นส่วนอะไรบ้างครับที่ประกอบมาเป็นตัวเครื่องเครื่องนี้แล้วก็ระบบนี้ฮะอาจารย์ครับ
ครับ อ่า ครับผมระบบนี้นะครับเราก็จะมีระบบจำลองอันนี้ก็คืออันนี้ชิ้นงานจริงนะครับแต่อันนี้โมเดลจำลองนี้เราจำลองส่วนนี้คือเป็นส่วนของเขื่อนนะครับผม
ครับ อ๋อฮะ
มีลงมาในระบบผ่านตัวระบบนี้นะครับก็คือ Pelton Turbine
ครับ
ในส่วนประกอบของ N-High Fall 56 ก็คือตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำที่ไหลออกจาก N-High Fall ตัวนี้นะครับก็จะไหลไปทาง บึงที่เราเก็บน้ำไว้
ครับ
เราจะมีกังหันแบบลอยน้ำแบบ floating turbine ซึ่งอันนี้เราได้คอนเซปต์มาจากกังหันน้ำชัยพัฒนาของในหลวงร.9ของเรานะครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็จะมีจากนั้นเราก็จะเป็นคลองส่งน้ำทางตอนท้ายนะครับ ก็คือเป็นแบบ cross flow turbine นะครับ ก็คือตัวนั้นเป็นโมเดลขนาดจำลองขนาดเล็ก ซึ่งตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเราให้ น้องหยกนะครับ หยิบชิ้นงานให้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนของจริง
อันนั้นจะเป็น cross flow turbine
หยก ครับผมหยิบขึ้นมาเลยครับ
เป็นกังหันน้ำอีกแบบหนึ่ง
ครับผมซึ่งเป็นของ N High Fall
ครับ
ชุดของเขานะครับ ที่ได้รางวัลมาเก็บได้เลยครับ
อืม ครับอันนี้นะฮะให้คุณผู้ชมไล่เรียงกันตามมาเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกังหันน้ำขนาดนาโนและอันนี้ก็จะเป็นที่จำลองเป็นโมเดลนะฮะอันนี้จะเป็นกังหันน้ำ
ครับผม โมเดล แบบลอยน้ำ
นะฮะแบบลอยน้ำนะฮะแล้วก็จะมีการไหลน้ำน้ำก็จะไหลมาตรงนี้
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วก็จะมีต่อผ่านทางสายยางขึ้นมาอันนี้จะจำลองเป็นเขื่อนใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ครับผม
นะฮะน้ำไหลผ่านลงมา
ครับ
อ๋ออันนี้นะฮะอันนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพคร่าวๆเอาล่ะมาถึงหัวใจสำคัญละนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์แล้วก็น้องๆทีมงานเนี่ยช่วยกันสาธิตให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นสักนิดนึงว่าเวลาที่เขาเอาไปติดตั้งในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเวลาใช้งานจริงใช้งานยังไงยากง่ายแค่ไหนแล้วก็กลไกการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ยินดีครับ
เวลาที่เปิดเสียงอาจจะมีเสียงสักนิดนึง
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตได้เลยครับเชิญครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเปิดนะครับเราก็จะเปิดปั๊มเลย นะครับ นะครับคราวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีน้ำไหลลงมานะครับเข้าตัว N High Fall 56 ของเรา
ครับ
นะครับผมคราวนี้น้ำจะไหลผ่านเข้าหัวฉีดทั้งหมด4หัว ซึ่งแต่ละหัวฉีดก็จะมีระบบควบคุมวาล์วไว้นะครับปริมาณน้ำเข้ากับน้ำออกนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีใบ turbine แบบ Pelton นะครับมีทั้งหมด8ใบอยู่ข้างในเราต้องมีการออกแบบดีไซน์ปริมาณน้ำเข้าน้ำออกนะครับแล้วก็ตลอดจนถึง ตัว generator ซึ่งเป็นงานวิศวะของเรานะครับผมว่าขนาดแรงดันน้ำเท่านี้รอบเท่านี้จะได้แรงปั่นเท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้แรงดันไฟฟ้าของตัวนี้นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ maximum อยู่ที่100โวลต์
อื
ได้ถึง 300วัตต์นะครับ
ม ครับ
แล้วตัวเกียร์ของชุดนี้นะครับจะเป็นเกียร์แบบ super lean ทดรอบอัตราทดรอบอยู่ที่ 8.5 ต่อ 1 ก็คือตัวนี้หมุน1รอบอันนี้หมุนไปที่8รอบประมาณนะครับ
ครับ ครับ
น้ำที่ไหลออกมาจากตัวนี้ใช่ไหมครับก็จะไหลไปที่ตัว floating turbine ของเรา นะครับจำลองให้ดูครับว่าตัวนี้
มาตรงนี้ปุ๊บ
นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวตรงนั้นจะพอน้ำไหลจากตรงนี้เสร็จปั๊บก็จะมีคลองส่งน้ำไปด้านท้าย นะครับเป็นแบบ cross flow turbine ก็เป็นหนึ่งใน N High Fall 56 เหมือนกัน
ฮะ
นะครับ ก็จะมีทั้งสองส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับผม
อันนี้ก็นะฮะหลังจากที่มีการเปิดเครื่องเปิดสวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้วไม่แน่ใจว่ากระแสไฟฟ้าจะถูกผลิตขึ้นทันทีเลยไหมฮะอาจารย์หรือว่าจะต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง
คราวนี้ใช่ไหมครับเป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดจังหวะรอบที่มันได้ความเร็วรอบขั้นต่ำที่มันทำงานได้ที่มันผลิตไฟฟ้าทันทีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
มันจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทันทีแต่แรงดันนะครับที่เราใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ถ้าแรงดันโดยใช้งานปกติชาร์จลงมือถือ พวกนี้ใช่ไหมครับเราจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ5โวลต์
ฮะ
เพราะฉะนั้นแรงดันน้ำต้องการเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรา ขั้นต่ำสุดของที่เครื่องต้องการปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลองคร่าวๆนะครับ
เดี๋ยวให้มาดูนะฮะว่ากระแสไฟฟ้าที่ถูกผลิตโดยกังหันน้ำตัวนี้จะออกมานะฮะโดยปริมาณเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่อาจารย์เรียนกับคุณผู้ชมไปนะฮะเบื้องต้นก็คือแม็กซ์สุดหรือว่าสูงสุดเนี่ยจะประมาณ100 โวลต์
อันนี้อยู่ในระบบจำลองครับ
อันนี้จำลองอยู่นะฮะ
ก็จะอยู่ประมาณ18โวลต์นะครับ
ครับ
นะครับ ก็คืออันนี้ที่เห็นนะครับเป็นชุดสื่อการสอนไปในตัวด้วย
ครับ
นั่นแหละครับผม
อันนี้ต่อวงจรใช่ไหมอาจารย์
ครับผมต่อวงจรออกมาครับผม
ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ครับผม
แทนด้วยสายสีดำกับสายสีแดง
ครับผม
อันนี้น้องๆแล้วก็อาจารย์ก็คือทราบดีนะฮะเพราะว่าเนาะเรียนวิศวกรรมไฟฟ้า
ครับผม ครับ
นะฮะ โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 17 18 19 โวลต์ป่ะฮะอาจารย์
ถ้าเกิดในระบบจำลองสื่อการสอนตัวนี้ครับเราทำให้อยู่ประมาณช่วงนี้ไปครับ
18 โวลต์โดยประมาณ
ครับผมแต่ใช้งานจริงตัวนี้ใช้งานได้ถึง100โวลต์เลย
อ่า
ครับผมเพราะถ้าเกิดเราปั๊มน้ำแรงกว่านี้ใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
ชุดโมเดลเราต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
นั่นแหละครับผมชุดโมเดลเรามีไฟเอิร์มีขนาดเล็ก
ครับ
นะครับผม
ครับอย่างปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ 18 หรือว่า 19 โวลต์เนี่ยฮะอาจารย์มีชาร์จ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ชาร์จมือถือ
มือถือ power bank
power bank
ครับผม
ได้เลย
ได้เลยครับผม
แต่ถ้าพูดถึง100 โวลต์แล้วฮะอาจารย์ถ้าสูงสุดนี่ใช้อะไรได้บ้าง
ถ้าเกิดเรา100โวลต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวเขาเนี่ยจะจ่ายไฟได้ถึง300วัตต์ สามารถจ่ายทีวีได้เลยครับ
ฮะ
ทีวีขนาด40นิ้วนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าทีวี40นิ้วเนี่ยเราอยากสามารถเพิ่มหลอดไฟได้ถึงประมาณ 3-5 หลอดด้วย
ครับ
ครับผม
ฮะตรงนี้ไฟจะไม่ดูดใช่ไหมอาจารย์
ไม่ดูดครับไม่ดูดครับผมการันตีผมจับกับตัวเลยครับผม
<laughs> จับน้ำอะไรได้เลย
จับน้ำได้ครับผมเนี่ยครับน้ำได้นะครับผมครับ
จับน้ำไม่ดูดนะฮะ อันนี้ป้องกันมาเป็นอย่างดี
ครับผม
คือหมายถึงว่าเราออกแบบแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของงานไฟฟ้าตรงนี้จะไม่มีการแบบว่ากระแสไฟฟ้าดูดอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับผมกล่องที่เราวงจรที่เราใช้ครับเราก็ใช้วงจรระดับ IP 50 ขึ้นไปเพื่อป้องกัน
ครับ
เรื่องของน้ำที่จะเข้าไปเกี่ยวในวงจรด้วยครับ
ครับ